If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวีดงสวีดัสทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมไอตีใบกระแจ็คพอตนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้เราจะมาเล่นเกมครีเรน มังกรพยองเดชนะก็อยู่กัน12 iwinr นะครับวันนี้นะครับผมก็ วิธีเกเรจะแตกหรือไม่ก็รอชมกันได้เลยนะครับก็คลิปนี้ไม่นับสนุนให้เล่นตามแต่อยากได้รู้ความบันเทิงเท่านั้นนะทุกๆคน แล้วก็ใครเนี่ยอยากรู้ช่วงเวลานะครับมีเกมไหนบ้างนะครับผมเป็นแนวทางในการเล่นนะครับก็ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ มาถึงคราวเวลาอันดงอันดีงามก็จัดกันไปเลย300นะพกมาวันนี้ มา5 บาทกันเลย10หมุนนะครับเริ่มต้นได้สวยงามพระราม8หรือเปล่าก็มาดูกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปเพื่อน ไปอีกเพื่อน โอเคเราต้องมาลุ้นๆกันอีกหนึ่งทีนะครับผมว่าฟรีมันจะเกลือเหมือนเกมที่แล้วหรือไม่นะครับนี่คือเล่นต่อจากเกมที่แล้วเลย ช่องแรกนะครับไปหาดูกัน คือแบบ ฟรีเกลือจัดๆนะครับ spoil แป๊บหนึ่งนะเผื่ออยากดูกันก็ไปดูกันนะช่องที่1นะครับอาติเหลียวดีนั่นเอง ไปเลย โอเคติดคำนวณบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเกลือแปลกๆไงไม่รู้นะผมล้างหน้ากระดานก่อนเทอร์โบล้างความจังไรไปแล้วแล้วก็กลับมาบนปกติแล้วจังหวะนี้ ฮึบ ไม่มา ว่ายาวแน่เลยดูทรง นวดกันไปให้นิ่ม โอ้โหเทอร์โบไปเทอร์โบไปโอเคโอเคปองกุญจงปองกุญแจอย่างไงต่อถุงเงินถุงทองลอยยังไงลอยมาแล้ว ลอยมาแล้วกินตุตุได้กลิ่นนะท่านผู้ชม ตดกูนี่แหละไม่ใช่อะไร <laughs> โอเค ผ่านมาแล้วลูกยังไงเลข10เรียงลายแล้วก็ลายล้อมผ่านปากกาดองไปเพื่อน เริ่มไหลเริ่มไหล มาลูกมาเถิดนะ ชาวไทย ฮัลโหลสวัสดีพวกคุณโจพวกคุณแจหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกเจมานะผมลูกเอสวยงามเลยเต็มจอนะครับมีไวโอ้โหเรียบร้อยกระลำปงกระลำปีกระลำดอกกระลำดองโอ้ my god เวเลยกูไม่ได้กูดกันเลยดอกนี้ โอ้โห แตกนอกก็ดีแตกในก็ได้จริงๆเกมนี้เปลี่ยน10 บาทกันไปเลยละกันอย่าไปลงอย่าไปรอเราต้องรีบอัดจังหวะนี้โอ้โหสวยงามลูกเจมาช่องที่3ด้วยแตกวายติดเคติดอะไร โอ้โหเอาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินนะครับผมผักกาดดองกู เอาดิ เอาดิเพื่อนหมุนธรรมดาก่อนล้างความใจไรไปเยอะแล้ว นะแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม เหมือนเฮียมองจออยู่นะเพราะว่าเสียงมันแปลกๆก็ไม่รู้ถ้าเสียงเบาขออภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมนะครับผมลืมดู อู้ เห็นหางตานะครับแสงแมลงแทงตานะครับถึงต้องหันมาตกใจกันเลยทีเดียวเชียวดอกเมื่อกี้อะไรนะกะหล่ำปีหรือเปล่านะครับผมแสงเขียวๆ โอ้โห200โอเค เอาเรื่องท่านผู้ชม หันนะแป๊บเดียวเพอมาอีกทีอะไรเขียวๆเต็มจอก็ไม่รู้แวบๆมองไม่ทันนะครับผมโอ้โหเอาดีเอาดีมาเทอร์โบไปหนึ่งทีลูกเจมาเรียงรายและลายล้อมต่อได้เลข10เต็มจอไปลูกเคลูกคิวลูกอะไรก็ไม่รู้โอ้โหถุงตังโอ้ my god 540ต่อด้วยคริวบวกเอ <laughs> มองไม่ทันจริงมันเร็วซะเหลือเกินเวลาแตกนะครับแต่เวลาแบบไม่แตกที่มึง slow motion ซะนะ เอาดิครับผม 1K นะครับต้องรีบอัดจังหวะนี้แหละครับผมไปเรื่อยๆเรียงๆbet 30 bet 30ก็เทอร์โบล้างความจังไรไป1ที2ที3ที4ทีลูก5ทีเป็น5 6 7โอเคโอเครู้เรื่องปิด <laughs> บางทีก็บ้ายอเกินนะเฮียเล่นนะ อย่าไปทำตามไม่ดีนะครับผม <coughs> ชอบหยอด bet ไง ถ้าหยอดติดแล้วมันสะใจดีนะผมมันแบบแตกแบบตะลุตุเทะตะลุตุช้าอู้ 5,400อะไรวะนี้ตัวอะไรเมื่อกี้ท่านผู้ชมแต่ว่าที่รู้อะวายเต็มแถวเลยนะเมื่อกี้แต่ว่าเชื่อมกับตัวอะไรมองไม่ทันนะผม ใครมองทันบอกทีคอมเมนต์มาได้ โอ้โหโอเค โอ้ my god มาดิ50 บาทไปต่อเลยเผื่อมันติดอีกโอเคเคมาแล้วครับผมยังไงต่อ สวบกาสวบไปลูก กาสวบเคกาสวบอะไรต่อโอ้ยลูกเจลูกพ่อรอบเพื่อนไม่ติดวะ มาเคลือบทองเสลืองอลามงามแท้แลตาลึงนะครับผมอู้เลข10สวยงามเลยอย่างนั้นแหละลูกถุงเงินถุงทองแตกวายชุดที่2ติดด้วยลูกคิวลูกคิวติดเลข10เลข10บวกเคเคมีวายมีอะไรไหมลูกมีใจก็ตามมาไปเลยแซงมันโอ้โหผักกาดดองมือหนึ่ง โอ้โห แหกปากลั่นบ้านเลยเคด่าทางบ้านเขาด่าแม่กูเลยไหมเนี่ย <laughs> ใส่อารมณ์จงอารมณ์จัดกันเลยนะผู้ชมเอ้ยดอกนี้คือ ฟรีไม่ต้องขึ้น มุ่งเน้น super mega เอา มื่น 17K นะดอกนี้รู้เรื่องมีเหลืองกระเทียมเจียวกระเทียมดองกันเลยท่านผู้ชม โอ้โห โคตรไหลครับผมเกือบเช้าไม่ได้เกือบเช้าเลยเช้าเลยเนี่ยไก่จะขันแล้วไก่ขันแล้วอาจเพราะว่าเท่าไหร่หรอวะตอนนี้ ตีห้ากว่านะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยละกันนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับก็ ลิงก์อยู่ที่เม็ดแรกใต้คลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายฝันดีจุ๊บๆ